สวัสดีครับสวัสดีครับ มาแล้วนะครับ ลายสละไม่มีสาระเหมือนเดิมวันนี้โม้เกี่ยวกับ พระเครื่องของหลวงพ่อคูณแล้วกัน นะครับ หลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ ท่านก็สร้างอยู่โอ้ยไม่รู้กี่รุ่นเนาะพูดถึงพระเครื่องของหลวงพ่อคูณเนี่ยนะครับผมก็ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขานิยมกันรุ่นไหนบ้างรู้แต่ว่ารุ่นแรกๆแหละปี17ปี12ปีอะไรก็ว่ากันไป นะครับรู้แต่ว่าประมาณนี้แหละนะครับตัวผมเองก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ เขาเรียกอะไรวัตถุมงคลหลวงพ่อคูณแบบ <laughs> รุ่นที่เขานิยมเท่าไหร่หรือเราแบบไม่รู้เราก็เลยแบบไม่ได้เรียกอะไรไม่ได้เช่าไม่ได้หาเช่าเพราะไม่ได้มีความรู้ว่าคือตามเขาไม่ทันอะว่าเขานิยมรุ่นไหนนะเอาเป็นว่า หาที่มันทันหลวงพ่อเสกก็พอ <laughs> ถ้าใครอยากจะแขวนนะอ่ะวันนี้ได้อะไรมา เดี๋ยวมาดูซิมาดูด้วยกันซิว่าผมได้มาเนี่ย มีของแท้กี่สักกี่เหรียญ 3-4 เหรียญเนี่ยจะมีเหรียญแท้สักกี่เหรียญนะฮะ4 เหรียญร้อย4 เหรียญร้อยนะครับ เหรียญละ30 บาท30 บาทเหรียญละ40 บาทเหรียญละ40 บาท3 เหรียญร้อยนะครับ3 เหรียญ100เราได้อะไรมาบ้าง อ่ะ นะครับ ก็ อันนี้นะฮะก็มาชมเหรียญอันนี้ดีกว่านะครับเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับเห็นเยอะนะ เห็นเยอะด้วยเดี๋ยวล่ะชัดไหม อ่ะ นะครับเห็นเยอะด้วยเหรียญรุ่นนี้ นะครับหลวงพ่อคูณนะครับด้านหลังก็จะเป็น พระนามาภิไธยนะครับของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับสก นะครับแล้วก็จะเขียนว่า สมาคมมูลนิธินะครับส่งเสริมศิลปาชีพ นะครับบ้านไร่ ด่านขุนทดนะครับหลวงพ่อคูณปริสุทโธ นะครับ ก็ เป็นเหรียญที่เขาเรียกรับเสด็จไหม ผมก็ลืมดูข้อมูลนะมันจะมีเหรียญปี36รับเสด็จอ่ะ อันนี้ใช่ไหมนี่ไม่ได้บอกว่ารับเสด็จเนาะแต่เป็นปี36เหมือนกันเอ้าค่อยว่ากัน นะฮะเขาบอกก็เป็น ปี36นะครับก็เป็นรุ่นปีอีกพศหนึ่งที่สายพระเครื่องของหลวงพ่อคูณเนี่ยนะฮะสายพระเครื่องของหลวงพ่อคูณเนี่ย นิยมกันนะครับผม แล้วก็ราคาเช่าหาก็ค่อนข้างที่จะมีราคาแพงไว้ง่ายนะครับตัวผมเองก็ ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้พบเจอก็เจอแต่แบบ ไม่แท้ซะส่วนมากถ้าไม่แท้สวยๆผมก็เอามานะ <laughs> ไม่แท้สวยๆเนี่ยก็เช่านะ ไม่ต้องบอกนะว่าเช่ามาเพื่ออะไร <laughs> skill สีเทาเนี่ยเขารู้กันอยู่แล้วใช่ไหมฮะ skill สีเทาเขารู้กันอยู่แล้วว่าเก๊เหมือน นะฮะเก๊เกือบ 100% นะครับเขาเช่ามาเพื่ออะไรนะครับ ไม่ต้องบอกก็รู้เนาะในสาย skill สีเทานะครับ ก็ จะสร้างนะครับเพื่อ เขาเรียกอะไรนะครับเป็นที่ระลึกนะ สมทบทุนนะครับหาทุนสร้าง อะไรนะมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพนะครับผม ก็ได้รับเขาเรียกอะไร พระราชทานพระนามนะครับหรือ ปรมาภิไธยเนี่ยนะฮะมา ปั๊มไว้มาไว้ด้านหลังของเหรียญนะครับ เหรียญนี้ดูยังไง ทุกคนดูเป็นยังไง ดูแท้ไหม อันดับแรกเขาบอก ดูฟอร์มพระ ดูฟอร์มพระนะครับดูความเป็นธรรมชาติความฟอร์มพระจำหน้าหลวงพ่อให้แม่นๆนะครับก็จะ เขาเรียกอะไรเวลาไปเดินสนามนะฮะจำฟอร์มพระให้แม่นๆนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะแท้สูงนะครับทีนี้เรามาดูตรงไหน ดูรายละเอียดเพราะว่าการแกะบล็อกของปัจจุบันเนี่ยผมว่ามันคมมากมันแยกแยะไม่ออกผมไม่ค่อยเก่งเหรียญด้วยดินะฮะ ไม่เป็นด้วยอ่ะ ฟึบเห็นไหมฮะ ตัวเนี้ย นะฮะมีความชัดเส้นข้างใน อันนี้มันลงยาด้วยนะลงยามันจะมีแบบลงยากับไม่ลงยานะครับ มีลงยากับไม่ลงยา นะครับจำหน้าหลวงพ่อให้แม่นๆเห็นไหมฮะ และที่ยังสำคัญเนี่ยนะฮะ เขาเรียกอะไรไฝที่อยู่ใต้ตาหลวงพ่อเนี่ยมันต้องคมชัดนะครับนี่ ไฝที่อยู่ใต้ตาหลวงพ่อเนี่ยต้องคมชัดนี่ตรงนี้ นี่ตรงนี้ นี่ตรงนี้นี่ตรงนี้นี่ เขาบอกเป็นเม็ดคมชัดนะครับแล้วก็พลิกด้านหลังมา คือบางองค์เขาเรียกมันจะมีบล็อกน้ำพุ บล็อกน้ำพุกับบล็อกธรรมดานะฮะน้ำพุคืออะไรน้ำพุมันก็จะมีเส้นรัศมีอ่ะ เส้นรัศมีขีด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 พุ่งออกมาเนี่ยขีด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 พุ่งออกมาเนี่ยนะฮะเขาเรียกว่าบล็อกน้ำพุหรือบล็อกรัศมีนะครับแต่ว่าถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรเขาบอกถ้าไม่มีก็เป็นบล็อกธรรมดานี่แหละก็ไม่รู้ว่าเขานิยมกัน บล็อกไหนบ้างนะครับผม อ่ะแล้วก็ตัว เขาเรียกว่าตัวนี้มันจะมีเนื้อเกินนะเขาบอกไม่รู้ว่ามีทุกเหรียญหรือเปล่าเพราะว่าการปั๊มแต่ละครั้ง มันไม่ค่อยเหมือนกันตัวไหนตรงตัวชีพมันจะมีเนื้อเกินตรงเนี้ยส่องดูดิมีไหมไม่มีเกแน่ๆเลย เห็นไหมนี่มันจะมีเนื้อเกินตรงเนี้ย เนื้อเกินตรงใต้สระอีอ่ะ ตรงสระอีจะมีเนื้อเกินอ่ะเห็นไหม ตรงสระอีมันจะมีเนื้อเกินเห็นไหมเนี่ย เบิงเบิงมูเบิงเบิงเบิงมูเบิง นี่ล่ะ ใต้สระอีจะมีเนื้อเกินเขาว่าอย่างนั้นนะบนสระอีจะมีเนื้อเกิน ที่เหลือก็ ดูความคมชัดแล้วก็รอยตัดก็จะเป็นนี่เห็นไหม ตัดที่มีรอยเลื่อยรอยมีดแล้วก็รอยฉีกรอยมีดแล้วก็รอยฉีกเป็นรอยตัดพระแท้เขาบอกก็อย่างนั้นนะ นี่เห็นไหมแต่อันนี้มันชุบมานะครับมันลงยามามันก็ค่อนข้างที่จะดูยากหน่อยถ้าเป็นทองแดงก็จะดูง่ายหน่อยแต่มันก็จะพอเห็นร่องรอยในการ ตัดในการอะไรอยู่นะครับอ่ะ จำหน้าหลวงพ่อไว้อย่างนี้นะครับผมเห็นไหมมีเส้นผม เส้นเกศาหลวงพ่อเห็นไหมฮะก็จะเป็นผุดเป็นผด ดูเห็นไหมฮะใบหู พูดง่ายๆก็นั่นแหละนะครับนี่ดวงตาด้านใน ตาดำนั่นแหละนะดวงตาด้านในการแกะได้เหมือนจริง นะครับหน้าหลวงพ่อนะครับจำแม่นๆไว้นะครับข้างหลังก็เป็นสกแบบนี้ นะครับ จัดสร้างปี 2536 ก็ถือว่าเป็นปีที่ เขาเรียกอะไรเป็นปีที่คนนิยมพระเครื่องของหลวงพ่อคูณเนี่ยนะครับเยอะพอสมควรราคาก็ แล้วแต่รุ่นเนาะไม่รู้ว่าเช่าหากันยังไงผมก็ไม่ทราบเหมือนกันรุ่นนี้ราคาเท่าไหร่ เห็นบอกยังอยู่หลักร้อยอยู่ใช่ไหม หลักร้อยอยู่แต่ว่า ก็บางข้อมูลก็บอกขึ้นเป็นหลักพันนะ บางข้อมูลก็บอกขึ้นเป็นหลักพัน นะฮะผมก็ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้ทำการซื้อขายก็เลยไม่รู้เหมือนกันเอาใครรู้ราคาบ้างนะครับของรุ่นนี้นะครับผมแต่มีเลียนแบบไหมมีพระหลักร้อยแปลกนะพระเครื่องของหลวงพ่อคูณเนี่ย <laughs> เก๊เกือบทุกรุ่นเลยเก๊เกือบทุกรุ่นมีทุกรุ่นเลยรุ่นไม่เป็นราคาก็ยังมีพระเก๊เลยโอ้ไม่เข้าใจเหมือนกันยากเหมือนกันไอ้ผมก็ดูไม่เป็นด้วยดีนะฮะ ยากเหมือนกันนะหลวงพ่อคูณเนี่ยนะทีนี้อย่างเงี้ยเขาบอก36ถ้าเป็น36อย่างเงี้ยครึ่งตัวอย่างเงี้ยเขาบอก เนี่ยอันเนี้ยเช่าเล่นหากันนะฮะนี่เห็นไหม นะครับเนี่ยปี36ครึ่งตัวอย่างเงี้ยเขาบอกราคาแพงนะครับค่อนข้างที่จะมีราคาเห็นไหมหลังยันมินะฮะแล้วก็มียัน แล้วก็ เห็นไหม แล้วก็เป็นรูปของท่านครึ่งองค์นะครับ28มิถุนายน36เอ๊ะอันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ย อันนี้ บอกแค่ปี36นี่บอกแค่ปี36อันนี้บอกเป็นมิถุนา36ก็ถือเป็นช่วงพีคๆของท่านแหละเนาะ นะครับอ้าวเหรียญนี้เป็นยังไงบ้างดูอย่างไร เหรียญนี้คงไม่ต้องบอกเนาะเห็นไหมฮะเหรียญไม่แท้กับเหรียญแท้ต่างกันนะฮะเห็นไหม บล็อกจะตื้นเพราะมีการถอดบล็อกมาแต่โค้ดตอกใหม่โอเคก็อาจจะมีความคมชัดอยู่ นะฮะนี่เห็นไหม นะครับอันนี้คือไม่แท้นะฮะไม่แท้นะครับปี36ไม่แท้ทำไมถึงเป็นเหรียญที่ไม่แท้ใช่ไหมฮะทำไมเขาทำถึงมีเหรียญเก๊ออกมาใช่ไหมฮะก็เพราะว่าเหรียญรุ่นนี้นะฮะเขาได้รับความนิยมนะครับค่อนข้างที่จะมีราคานะครับเป็นพระเป็นรุ่นที่มีราคาเนี่ยรุ่นนี้แหละเขาบอกมีราคาราคาก็หลายพันอยู่พันกลางมั้งเนาะ นะครับ 4-5 พันนู่นแหละ นะครับก็เลยมีของเลียนแบบออกมานะครับถ้าจับดูอย่างนี้นะครับบล็อกตื้นดูลักษณะพระที่ แท้ใช่ไหมฮะกับพระที่เลียนแบบใช่ไหมฮะจะมีรายละเอียดที่ต่างกัน ถึงจะเป็นคนละรุ่นนะแต่ถ้านี่ไหมพระแท้เนี่ยแท้เดิม กับถอดพิมพ์ถอดพิมพ์มานะฮะ ก็จะ ไม่แท้นะครับ ดูขอบตัดหน่อย ขอบตัดหน่อย เห็นไหมฮะ ขอบตัดเรียบเลยนะฮะ อ่ะ นะครับก็เป็น เขาบอกหาหลวงพ่อคูณเนี่ยหาเหรียญนี้แหละมันจะมีรุ่นรับเสด็จด้วยนะฮะแล้วก็เหรียญแบบนี้เขาก็นิยม นะครับแต่ผมหาไม่ได้หรอกหาได้แต่อย่างนี้แหละ <laughs> เอาใครมีนะฮะใครมีพระสภาพอย่างนี้นะฮะโปรดท่านจงรับรู้ไว้ว่า เหรียญที่ท่านมีแบบนี้เก๊นะครับ <laughs> เก๊มาตั้งแต่หน้าวัดเลยนะฮะ เก๊มาตั้งแต่หน้าวัดเลยนะครับอ้าวเก๊นะครับผมไม่แท้นะครับก็ผมก็ไม่แท้แล้วเอามาทำไมเอามานี่แหละเอามาให้ดูนี่แหละแล้วว่าเหรียญไม่แท้มันเป็นยังไงนะฮะนี่แหละฮะตื้นๆนะฮะบล็อกตื้นๆเห็นไหมตัว ไฝของหลวงพ่อเนี่ยนะฮะตัวไฝของหลวงพ่อเนี่ยยัง ว้าว ตัวไฝหลวงพ่อยังแบบ ไม่ค่อยคมเห็นไหมไฝใต้ตาหลวงพ่อเนี่ยเห็นไหม เนี่ย ไม่ค่อยคมเป็นแบบมันก็มีอยู่แต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบคมไม่ค่อยไม่ได้เป็นแบบนั้นไงนี่ ดูเหรียญแท้ดิ ไฝใต้ตาหลวงพ่อเนี่ยเห็นไหม นะฮะลักษณะจุดไฝอ่ะจุดไฝเนี่ยเห็นไหม จะมีความกลมดิก นี่กลมเห็นไหมกลมดิกเลย แต่ถ้าไม่แท้เนี่ย เห็นไหมฮะ ถ้าไม่แท้เนี่ยเห็นไหมเป็นเลือนๆใช่ไหมฮะเห็นไหมดูในตาข้างในเนี่ยเห็นไหมเป็นเลือนๆ ถ้าเหรียญแท้มันจะมีความคมนะ เนี่ยเห็นไหม เหรียญแท้เนี่ยจะมีความคมเห็นไหม นี่ นี่เห็นไหม ผมก็ไม่เก่งนะผมก็ไม่เก่ง แต่ก็พอแยกแยะได้นิดหน่อยก็พอมาเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับรายการไร้สาระอ่ะ เหรียญนะฮะเขาบอก <laughs> เก็บพระให้เก็บปีลึกนะฮะแต่ว่าปีลึกก็ใช่ว่าจะนิยมนะฮะอย่างเหรียญนี้นะฮะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณ นะครับเหรียญพ่อคูณเหมือนกันนะฮะแท้ด้วยนะครับแล้วก็ สร้างปี 2532สร้างปี 2532 นะครับงานประจำปีนะครับพ.ศ. 2532 นะครับวัดหนองจบกอำเภอเมืองนครราชสีมา ประเด็นที่คนเขาไม่นิยมกันผมคิดว่า <laughs> ข้างหลังไม่ได้เขียนว่าวัดบ้านไร่มั้ง ข้างหลังไม่ได้เขียนว่าวัดบ้านไร่นะครับ <laughs> เขียนว่าวัดหนองจบกคนก็เลยไม่นิยมหรือยังไง แต่ว่าก็เป็นเหรียญหนึ่งที่ออกแบบได้สวยงามครึ่งองค์เหมือนกันเห็นไหม ครึ่งองค์เหมือนกันแล้วก็ แกะบล็อกได้สวยนะเป็นพระแท้แต่บางคนไม่นิยมไม่รู้เนี่ยเพราะว่าหลวงพ่อคูณนี่ยากเหมือนกันนะ หลวงพ่อคูณนี่ยากเหมือนกันไม่รู้ว่า เช่าหาเอารุ่นไหนกันแน่นะฮะนี่เห็นไหม นี่ แท้นะฮะแท้แล้วก็สวย เห็นไหมฮะแท้แล้วก็ สวยด้วยเห็นไหม นะครับนี่ปี32นะครับเหรียญรุ่นนี้ปี32นะครับข้างหน้าก็จะเขียนว่าวัดบ้านไร่อยู่นะครับหลวงพ่อคูณนะครับนี่ นะครับ นะครับใครพอที่จะทราบเกี่ยวกับวัตถุมงคล หลวงพ่อคูณนะครับก็คอมเมนต์ เล่าสู่กันฟังหน่อยเกี่ยวกับ <laughs> เขานิยม <laughs> ผมต้องไปดูทำเนียบเซียนไหมเนี่ยว่าเขานิยมกันรุ่นไหนนะฮะเพราะว่า ไม่รู้เหมือนกันดิ ว่าเขานิยมกันรุ่นไหน รู้แต่ว่าเอ้าเหรียญไหนสวยแล้วก็เก็บมาแล้วเนาะ นะครับเหรียญ <laughs> เอาเนาะขอให้ทันหลวงพ่อก็พอนะฮะอ่ะนะครับอันนี้ ท่านเสก หรอกนะฮะท่านเสกอยู่แล้วแหละนะฮะหลวงพ่อคูณนะครับมีรูปท่านก็ได้เขาเรียกอะไร ก็ดีเหมือนกันหมดนั่นแหละนะครับผม เป็นพระที่เขาเรียกอะไรใครชอบหลวงพ่อคูณย่อยๆนะครับในที่ย่อยๆก็มีเยอะนะฮะแต่ว่าเราชอบแบบไหนก็เช่าแบบนั้นแหละรุ่นนั้นนะตามกำลังศรัทธาเรานะครับแต่ว่า ถ้าเป็นพระเครื่องประเภทเหรียญหรือหลวงพ่อคูณเนี่ยเอาง่ายๆหลวงพ่อคูณเนี่ยให้พยายามนะครับให้พยายามเก็บ เหรียญที่เป็นรูปครึ่งตัวอย่างเงี้ย ครึ่งองค์อย่างเงี้ยไม่ใช่ครึ่งตัว เก็บหน้าตรงเขาเรียกว่าเหรียญหน้าตรงครึ่งตัวเนี่ยจะเป็นเหรียญแบบไหนก็ได้เหรียญเสมาเหรียญกลมเหรียญไม่กลมนะฮะพยายามให้เก็บเหรียญที่ หน้าตรงครึ่งองค์นะครับเขาบอกว่าจะได้รับความนิยมมากกว่า ได้รับความนิยมมากกว่า เต็มองค์หรือนั่งยองๆเนี่ยคนแบบไม่นิยมเลยแบบนั่งยองๆเนี่ยเต็มองค์คนก็ไม่เท่าไหร่แต่ว่าถ้าเป็นครึ่งองค์คนจะนิยมมากกว่านะครับเกือบทุกๆเกจิด้วยซ้ำนะครับเกือบหลายๆเกจิหลายๆเกจิก็ เขาจะชอบ นั่งนะครับชอบครึ่งองค์มากกว่าถ้าเต็มองค์คนไม่นิยมนะฮะอย่างเหรียญนี้เห็นไหมฮะ ปิดตาเสาห้าหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับมหาลาภนะครับปี อันนี้ปีไหนเนี่ยอันนี้ก็ปี36เหมือนกันใช่ไหม อันนี้ก็ปี36นะเสาห้า ปี36 อันเนี้ย36หรือ3เท่าไหร่เนี่ย3กว่าๆนั่นแหละจำไม่ได้นะครับ เหรียญเนี้ย นะฮะ แบบเนี้ยก็ไม่นิยมนะฮะแท้นะฮะเป็นปิดตาหลวงพ่อคูณแท้แต่ว่าไม่นิยม <laughs> ไม่ตกลงนิยมรุ่นไหนกันแน่ <laughs> นะฮะเอาเป็นว่าในบรรดา4เหรียญนี้นะฮะในบรรดา4เหรียญนี้นะฮะเอาเหรียญนี้เป็นเหรียญถ้าในบรรดา4เหรียญนี้นะฮะเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ นิยมที่สุด เหรียญนี้เป็นที่นิยมที่สุดราคาแพงที่สุดในบรรดา4เหรียญนี้นะฮะ แต่ไม่ใช่เหรียญนี้นะแต่เป็นรุ่นนี้นะฮะเหรียญนี้เป็นเหรียญไม่แท้นะครับพอมีราคาปุ๊บราคาขึ้นสูงก็จะมีเหรียญเลียนแบบของไม่แท้ออกมาเห็นไหมฮะ อันนี้เป็นเหรียญที่นิยมใครมีไปดูบนบ้านนะฮะแล้วก็ดูดีๆนะครับถ้าเป็นแบบนี้ ก็ดูดีๆนะครับเป็นแบบนี้ก็ไม่แท้นะครับเห็นไหมหน้าเป็นเลือนๆเห็นไหมฮะไม่ชัดใช่ไหมฮะนะครับแต่ว่า รุ่นที่จะคิดว่าอนาคตอาจจะสดใสหรืออนาคตสดใสแน่ๆในวันข้างหน้านะฮะก็น่าจะเป็นเหรียญรุ่นนี้นะฮะเอาใครมีนะครับพอหาพอเจอพอหาได้อยู่เหรียญละหลักร้อยมั้ง พอหาได้อยู่นะหลักร้อยนะครับแต่ว่าในอนาคตถ้าวัตถุมงคลของหลวงพ่อคูณเนี่ยนะฮะเริ่มที่จะหายากนะฮะ เขาเรียกพระหลอกพระรอง นะเหรียญรองรุ่นถัดๆมาก็อาจจะขยับราคาขึ้นได้แล้วก็ต้องเก็บตอนที่ พระยังราคาถูกนี่แหละจะไปเก็บตอนราคาแพงมันก็ สตุ้งสตางค์เนาะเอาแล้วแต่ใครตังเยอะก็เอาตามกระแสหรือจะเอาตามยังไงก็ว่ากันไปนะครับอ่ะ นะครับเป็นไปได้ก็เลือกหน้าตรงครึ่งองค์นะครับรุ่นนี้ก็เป็นถือว่าเป็นปี36แล้วก็ความหมายดีด้วยนะครับมี พระนามนะครับปรมาภิไธยเนี่ยนะฮะของ พระราชินีเนี่ยข้างหลังด้วยนะครับพิธีใหญ่นะครับพิธีใหญ่มีความ เขาเรียกอะไรมีความพิเศษในการปลุกเสกนะครับมีใน มีเขาเรียกมีวาระ พิเศษมี เจตนาที่พิเศษในการจัดสร้างอย่างแน่นอนนะครับอ่ะเป็นเหรียญหนึ่งที่ดูสวยงามแล้วก็น่าจะ เรียมแขวนด้วยอีกรุ่นหนึ่งนะครับรุ่นนี้นะครับส่วนอันนี้ <laughs> ในปี32แล้วก็เป็นปีลึกกว่า2เหรียญเมื่อกี้นะแต่ทำไมคนไม่นิยมหรือยังไงหรือไม่ได้มีการปลุกเสกทำขึ้นมาเฉยๆบอกหรือยังไงใครพอทราบข้อมูลในการจัดสร้างบ้างเนี่ยออกวัดหนอง จบกเนี่ยออกวัดหนองจบกเนี่ย นะฮะ ก็ ไม่ค่อยเขาเรียกอะไรไม่ค่อยเขาเรียกไม่ค่อยเห็นหมุนเวียนนะฮะแล้วก็ไม่ค่อยเห็นการซื้อขายกันเท่าไหร่แต่เป็นเหรียญที่ดีนะผมว่าเนี่ยเห็นไหมออกแบบสวยครึ่งองค์ด้วย แปลกเหมือนกันเนาะเลี่ยนยากเนาะหลวงพ่อคูณเนี่ย <laughs> เอาก็คงไม่ยากสำหรับสายตรงเขานั่นแหละสายตรงเขาคงจะมีรู้ที่รู้ทางเขา นะครับมีทางเดินเขานะครับผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกแต่นำมาเล่าสู่กันฟังแบบสไตล์ไร้สาระนั่นแหละไม่มีสาระนะครับฟังเพลินๆเล่นๆกันไป นะครับผม นะครับอันนี้ก็ไม่มีราคาปี36เหมือนกันนะฮะแต่ก็ไม่นิยม <laughs> ไม่รู้ทำไมพระปิดตามหาลาภนะครับ ใคร อยากมีโชคลาภก็แขวนรุ่นนี้นะครับเห็นไหมมหาลาภเนี่ยอยากมีโชคลาภก็แขวนรุ่นนี้โซขี้ไล่ขี้ได้อยู่ได้ลาบงัวลาบไก่นะ <laughs> นะฮะ นะฮะมีคนมาขายอะไรนะมีคนมาขายลาบหมูลาบไก่หน้าบ้านเห็นไหมเราก็ได้ซื้อแสดงว่าเราก็ได้ลาบแล้วนะฮะ อย่างน้อยๆไงนะฮะเอ้านะครับเป็นเหรียญที่เขาเรียกอะไรเจตนาทำมาเพื่อพ่อค้าแม่ขายนะครับที่ ทำธุรกิจต้องการวัตถุมงคลที่อำนวยนะอำนวยโชคลาภนะครับอำนวย โชคลาภอำนวยการค้าการขายเนี่ยนะก็แขวนพระปิดตานะครับพระปิดตานะครับผมก็ ออกแนวนั้นนะครับ เห็นไหมข้างหลังก็เป็นยันอย่างนี้นะครับผมอ้าวอันนี้ก็เป็นเรื่องของเสน่ห์มหานิยมแล้วก็มหาลาภนะครับ ก็ระบุไว้แล้วแหละมหาลาภนะฮะมหาลาภก็ นั่นแหละฮะมีโชคมีลาภนั่นแหละอ้าวใครอยากมีโชคมีลาภก็แขวนรุ่นนี้นะฮะก็ถือว่าราคายังเบาหวิวอยู่นะคะเหรียญละ100อยู่เลยไม่เกิน200สวยๆไม่เกิน300หรอกผมว่าเนี่ยนะฮะสวยๆสภาพอย่างเงี้ย100กว่าบาท200ไม่เกิน200หรอกนะครับผมอ่ะใครชอบก็ add ไลน์มานะครับ PNP 145 @1 @PNP 145เอาใครชอบเหรียญพวกหลวงพ่อคูณรุ่นนี้นะฮะอ้าวนะครับหลักร้อยนะครับ นะครับก็สรุปก็ หลวงพ่อคูณนะครับก็ เลือกเก็บเอานะครับชอบแบบไหนก็ชอบแบบนั้นเอาตามกำลังศรัทธาเรานะครับใครเจอเหรียญลึกๆหรือเหรียญที่เขารุ่นที่เขานิยมกันก็ขอแสดงความยินดีด้วย ผมนี่ยังไม่ได้เจอเลย <laughs> เขาเก็บกันหมดแล้วนะครับเขาเก็บกันหมดแล้วรุ่นดีๆรุ่นดังๆเขาเก็บกันหมดแล้วก็เหลือแต่สายย่อยสายที่เขาเรียกอะไรไม่ได้มีใครนั้นแต่ว่าทันหลวงพ่อเสกนะถ้าทันหลวงพ่อเสกก็ดีเหมือนกันหมดนั่นแหละฮะอย่างปี57ปี57ก็ถือว่าเป็นรุ่นสุดท้ายมั้งปี57นะผมจำไม่ผิดผมก็ไปอยู่ในพิธีด้วยไงเพราะว่าตอนนั้นมันเป็นพิธีปลุกเสกหมู่ในอุโบสถวัดบ้านไร่อ่ะ ในอุโบสถวัดบ้านไร่ แล้วก็เขาจะทำพิธีนะครับมีหลวงพ่อเพี้ยนด้วยจำได้มีหลวงพ่อเพี้ยนบ้าง มีเยอะอยู่ นะฮะทำพิธีปลุกเสกหมู่เหรียญใน ปี57อ่ะแต่จำชื่อรุ่นไม่ได้นะได้รับแจกมาอยู่ผมไปรับแจกเป็นเต็มองค์มานะครับหลังจากที่ปลุกเสกเสร็จเนาะคนในวัดโอ้ยดึงเอาสายสิญจน์นะฮะดึงเอาสายสิญจน์แบกเอาต้นกล้วยต้นอ้อยนะครับออกจากแบบว่าใครเสร็จแล้วก็สามารถที่จะ เก็บเอาอะไรที่อยู่ในพิธีเพื่อมาเป็นความสิริมงคลได้อะไรเงี้ยเห็นเขาเก็บนะผมก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันแค่เพื่อนบอกเอ้าเก็บเห็นเขาเก็บก็เก็บผมได้สายสิญจน์มาผมได้สายสิญจน์ที่เขาแบบโยงไปโยงมา เพื่อนผมแบกต้นกล้วยวิ่งเลย <laughs> นะก็ไม่รู้เหมือนกันผมก็ครั้งแรกนะที่ผมเข้าไปงานพิธีปลุกเสกอธิษฐานจิตปลุกเสกพระเนี่ยนะฮะ แล้วก็ได้อะไรนะไปได้พวกอะไรสายสิญจน์หรืออะไรในประกอบพิธีมาไว้บูชานั่นแหละครับแล้วก็จากนั้นก็เขาก็ให้ไปเข้าแถวรับแจกวัตถุมงคลอะไรอย่างเงี้ยเข้าแถวโอ้ยคนเยอะมากเลยคนล้นวัดเลยวัดปี57อ่ะ หลวงพ่อคูณอ่ะ นะฮะ แล้วก็โอ้ยคนแย่งกันแบบโอ้ทะเลาะกันก็มีนะฮะเยอะแยะเลยนะฮะในนั้นนะฮะ แล้วก็ได้รับเหรียญนั้นมาก็ไม่รู้ว่าปัจจุบันนี้เหรียญปี57นะฮะก็ไม่รู้ว่า ไปถึงไหนกันแล้วนะครับแต่ผมมีเหรียญหนึ่ง ก็คือให้ ก็เรียกอะไร ไปแลกอะไรเข้ามานี่แหละนะฮะไปแลกพระกับเพื่อนมานะฮะ ก็ หมดแล้ว <laughs> ก็ไม่เป็นไรมาเก็บใหม่ผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับเพราะผมมีพระเยอะผมก็แขวนเยอะเหมือนกันนะครับวันนี้แขวนอะไรโชว์ไหมโชว์แล้วเห็นแล้วไม่ต้องดราม่านะ เห็นแล้วไม่ต้องดราม่านะฮะแฟบทำไมถึงกล้าแขวนวะที นี่ จึงเห็นไหม เหรียญกล้าหาญนำโชค พระครูบาไก่ ครูบาไก่วัดป่าปฐม วัดป่าปฐม มัญจาคีรีขอนแก่นข้างหลังมีพญานาคด้วย ด้านหลังมีพญานาคนะไม่ต้องดราม่านะ <laughs> นะฮะด้านหลังก็เป็นพระสังกัจจายใส่ประกบกันอย่างนี้แหละของหลวงปู่เขียม หลวงปู่เขียมเป็นอาจารย์ของ ครูบาไก่นะครับผม เพราะว่าผมทันหลวงปู่เขียมแล้วก็ผมก็เคยเห็น พระสุวิทย์หรือครูบาไก่ตั้งแต่ยังเป็นเนนอยู่นะตั้งแต่ยังเป็นเนนอยู่นะครับอันนี้ก็ อันนี้ไม่ได้เล่าอันนี้ก็ไม่ได้เล่ายาวนะเอาเป็นว่าผมแขวนแล้วกันนะครับเอาเพราะว่าผมแขวนแล้วกันเรื่องราวจะเขาเรียกอะไรเรื่องราวที่เป็นข่าวเป็นอะไรกันก็จะไม่ขอกล่าวถึงนะเอาเป็นว่าถ้าศรัทธาก็แขวนถ้าไม่ศรัทธาแล้วก็ถอยห่างแต่อย่าไปปรามาสนะครับผมเป็นพระอะไรยังไงเป็นปรามาสจะดีกว่านะครับถ้าเราไม่ศรัทธาเราก็แค่ถอยออกมาก็แค่นั้นเอง นะครับแต่ว่าผม เป็นหนึ่งในเขาเรียกอะไรวัตถุมงคลที่ผมแขวนเหมือนกัน <laughs> ก่อนที่จะไปเช่ามาเนี่ย <laughs> ก่อนที่ไปเช่ามาเนี่ยฝันเห็นพญานาคด้วยความหมาย แปลกนะ ตอนที่จะก่อนที่จะได้เหรียญนี้มานะอันนี้ผมไม่ได้เช่าจากวัดนะปกติผมที่แรกผมไม่ค่อยได้เก็บพระเครื่อง ทางครูบาไก่เท่าไหร่เพราะว่าเป็นพระใหม่แล้วก็ผมมีพระเยอะไง แล้วก็ได้แจกมาตั้งแต่ ท่านยังไม่ได้ดังด้วยซ้ำผมได้พระศรีวลีมาเป็นได้จากเพื่อนจากอะไรมาแหละเพราะว่าเขารู้จักกับครูบาไก่นะครับได้มาตั้งแต่ยังไม่ได้ดังนะยังไม่ได้คนยังไม่รู้จักเยอะเลยนะฮะก็ได้มาแต่ผมก็ไม่ได้ เก็บไม่ได้แขวนไม่ได้อะไรแต่ติดรถติดลาอะไรอยู่นะฮะก็ไม่ได้เก็บ แต่อันเนี้ยเผอิญว่า ไปเดินสนามนั่นแหละนะฮะ <laughs> ก่อนที่จะ ไปตลาดไปเดินสนามเนี่ยฝันเห็นพญานาคไงความหมายฝันเห็นพญานาคไงน้ำวนเลย ไปดูศาลไปดูอะไรนี่แหละน้ำนี่วน วนแบบน่ากลัวมากอ่ะเหมือนจะมีพญานาคโผล่ขึ้นมาตกใจสะดุ้งตื่น นะฮะตกเช้ามาไปเดิน สนามนี่เจอนี้เลย <laughs> เจอเหรียญนี้เลยเช่าเลยนะก็เลยมีคนมาปล่อยเช่าไอ้คนที่มาปล่อยเช่าเนี่ยเขาเป็นผู้หญิงนะแต่เขาไม่ได้เป็นเซียนพระไม่ได้เป็นอะไรนะคือ น่าจะมาปล่อยเฉยๆแหละนะฮะ ก็เลยมาปล่อยเขาบอก ก็เลยเช่ามาในราคาที่ถูกแสนถูกถ้าออกจากวัดนี่ค่อนข้างที่จะมีราคานะฮะแต่ทุกวันนี้ราคาลงแล้วนะฮะใครศรัทธาก็เก็บไม่ศรัทธาก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ ศรัทธาเพราะว่าเป็นสายหลวงปู่เขียมด้วยดินะฮะ นะครับผมก็แขวนกล้าแขวนด้วยมีพระเยอะแต่เลือกแขวนองค์เนี้ยใครจะทำไม <laughs> ไม่ต้องดราม่านะอ่ะนะครับผมอ่ะโอเคผมก็ นะฮะเอามาแค่นี้ส่วนอะไรก็ค่อยว่ากันไปนะครับผมคงจะไม่ได้เล่าอะไรมากมายเดี๋ยวจะเป็นประเด็นดราม่านะครับผมอ่ะ นะครับก็สำหรับพระเครื่องของหลวงพ่อคูณรุ่นต่างๆนะครับก็ชอบแบบไหนศรัทธา เราเป็นยังไงก็เลือกเช่าเอาตามกำลังศรัทธาเรานะครับพระเครื่องของหลวงพ่อคูณมีตั้งแต่ราคาตั้งแต่หลักสิบนะครับหลักสิบยันหลักแสนไหมทุกวันนี้ขึ้นหลักล้านหรือยัง หลักล้านหรือยังเห็นเซียนก้นกุฏิหรือเซียนสายตรงวัดบ้านไร่เขาหาพระเนื้อดินที่เป็นหลวงพ่อคูณนะ เขาถามหาพระเนื้อดินที่เป็นหลวงพ่อคูณใครก็ไม่มีมีแต่ศิษย์ใกล้ชิดเท่านั้นนะที่จะได้ เป็นพระเนื้อผงหรือพระเนื้อดินหลวงพ่อคูณแหละผมขอเอาไม้ผมดูอยู่เขาหารุ่นนั้นแหละเขาบอกเขาเช่าแพง แบบทำมาแจกตั้งแต่หลวงพ่อคูณก่อนที่จะออกเหรียญรุ่นแรกอีกเขาว่าอย่างนั้นนะ เอาใครก็ลองไปศึกษาค้นหาข้อมูลดูมันไม่มีที่สารระบบด้วยซ้ำแต่มีศิษย์สายตรงศิษย์ที่ใกล้ชิดวัดเขาตามหาว่าใครมีบ้างที่เป็นแบบเขามันก็ไม่มีแล้วไม่มีในหลานไม่มีสารระบบ ใครจะไปรู้ด้วยเนาะ <laughs> ก็แถมไม่ได้เผยแผ่ ข้อมูลด้วยคนเขาคงไม่รู้คงไม่ได้เก็บกันนะครับผมอ้าวนะครับโอเคนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ